มาสร้างสระน้ำกันต่อว่าไงก้าวอยู่ปะเสร็จยัง
ใกล้เสร็จแล้วเจ็ดวิ
ตอนนี้ก้าวกำลังอัปเดตเกมอยู่นะครับทุกคนก็
ห้าสี่ ไอ้นี่ทิ้ง
เกมก้าวเยอะไง
ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเกมเว้ย แม่
ก็พี่ก็ไปบ้านก้าวพี่ก็ไปไปขุดถ่านมาด้วย ได้มาสี่สิบห้า โอเคผมก็ไปบ้านก้าวแล้วผมก็ไปขุดถ่านมาทุกคนโอเค
กลอเกรนี่กระตั้ม
ตอนนี้ก็ รอให้ก้าวเข้าซื้อมานะทุกคนไม่ต้องห่วงเขาก็เข้ามา โอเคทุกคนแล้ว
เอ้ยมีสองคนเลยเว้ย
โอ้ นะทุกคน
ไปไปตกปลากัน
เดี๋ยวที่เราขอทำพี่เราต้องทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์ สระน้ำ ก็คือโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่
เอาอยู่ไหนเนี่ย
ทำทำมา
มันมืดจังวะ
ทำมาดิปะโถพี่บอกแล้วจะทำ เงียบ
โอ้โหอยู่ข้างล่างใต้ดินเลยอะ
เออพี่บอกแล้วพี่รู้ไงว่าก้าวคลิปที่แล้วว่าก้าวอยู่ไหนแต่เราไม่ได้อ่านทุกคนขอโทษด้วย เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบ เงียบ โอ้กดผิด แต่เถอะ หนึ่ง ศูนย์โอเคเดี๋ยวขอตัดไม้เรามีไม้ไหมอะ ไม้อยู่เอาไป cobblestone ปกติแล้วกันเพราะเราจะทำขอบนี่ทุกคน เออ ไม่นะอยู่ลึกเกินไป มันอยู่ลึกเกินไปทุกคน
ร้านอยู่ไหนวะ ว้ายกูจะตาย
กดไปที่แชท ไม่เล่นนานเลย ไม่เล่นนานแล้วงงเบอร์ น้องนี่ก้าวรออะไรอะ
เอ็กดี เอ็กดี ไปดีกว่า
ถ้าของพี่ไม่มืดอะของก้าวของก้าวสว่างมั้ยของก้าวมันมืดปะมันเป็นอะไร โอเคก็มี
ทำไมหิวไวจังวะ
ก็กินอะไรอะป้า
อืม
วิ่งมาไงวิ่งมาไกลไหมอะ
อืม
เดี๋ยวโอเคโดน
ที่
ตอนนี้เราอยากได้หินเป็นปริมาณห้าล้านบล็อกเลย อ้า
เนี่ยแป๊บเดียวหิวแล้ว
มีหินอีกไหม อ๋อมีหินอยู่โอเค
มีอาหารใหม่ๆไหมที่มันไม่ใช่ปลา
มีแครอทอะไรล่ะ มีแครอทมีเนื้อ มีเนื้อแกะสี่สิบสองอันเนื้อไก่สี่สิบแปดอันกับเนื้อวัวสิบเจ็ดอันเอาอะไรอะ
อืมเนื้อวัว
แต่เนื้อวัวยังไม่ได้ปิ้งนะ อ่ะ
วัวอร่อย
เนื้อวัวยังไม่ได้ปิ้ง งั้นพี่ขอแลกกับปลาให้ก้าวมีกันมีปลาหรือเปล่า
ไม่เอาไม่เอาปลา
แลก
ไว
แลกกัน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  ก็ก็ก็พี่ให้เนื้อวัวก้าวก็ต้องมีของแลกกับพี่ดิ
ไม่
อ่าคราวนี้ให้กัน
อืมลูกธนูไป
เอามาสักสองสามลูกก็พอละ
มีแค่ลูกเดียว
ก้าวไม่เก็บไปใช้ใช่ไหม
โคตรจนไม่เอา
เดี๋ยวขอสร้างต่อดีกว่า
เดี๋ยวไม่ได้เอาลูกธนู
เนี่ยโปรเจกต์นี้บอกเลยว่าน่าจะสวยแต่เราอาจจะไม่ได้ใช้หรอกไม่ได้เล่นมานาน เราอาจจะอาจจะมีโปรเจกต์สมมติ
นี่แครอททองนี่ช่วยอะไรวะ
อยากกินนะ เพราะแค่เราทองมันต้องหาได้จากทองเท่านั้น ทองคำเทเลยนะ มันเป็นเศษทองเอาง่าย ซึ่งสามารถหาได้จาก เศษทองก็สามารถหาได้จากในเธอแหละแล้วก็หมาพี่จะเรียกอะไรรู้ป่ะพี่เรียกหมาเพราะหมามันช่วยเรา มันสามารถช่วยเรา พี วี พี ได้ <laughs>
สวย เอ็งยิ้มอะไรกัน ไป
มา
ฟ้าไก่น้อย
มีหกเตาอะวางไปเลย เดี๋ยวค่อยเก็บเพราะว่าเราต้องใช้เตาเป็นจำนวนมาก
สวยสวยแล้ว ได้ไก่มาด้วย
อืออือเออโอเค
เอ๊ะไม่มีน้ำ
ยังไม่มีน้ำยังไม่เสร็จไงก็ก็จะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
นี่เหรอบ่อเลี้ยงน้อง
ขอไป จะเอาปะล่ะ
ๆเอา
แต่พี่ไม่รู้ว่าน้องจะไปไหนหรือเปล่าเอ้ย บอกข้าวฟิว ปลุกมาก่อนถ้าถ้าฟิวเห็นคลิปนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฟิวจะหัวร้อน
เพราะว่า
เพราะฟิวมาดูคลิปอยู่ มา ทำไปก่อน
เฮ้ยไปปล้นบ้านในฟิวด้วย
ฟิวก็อยู่บ้านเดียวกับพี่อะครับไม่มีหรอบ้านฟิวอะ ฟิวไม่มี
โอ้โห
ตายไหม
ตายเกาะก็ไม่มี
อะเกาะเก้ามีเหรอไม่ใช่หรอ
หาย
ฮะ พี่ไม่มีหรอเกาะ เดี๋ยวขอปล้นเตาตรงนี้ก่อนละกันเพราะเตาตรงนี้เราไม่ได้ใช้ละ เนี่ยเตาตั้งแต่สร้างป้อมปราการอะ
มา ไปเอาพี่เอ็ก ลืมเอาพี่เอ็กมา
เอ่อเก็บอะไรดีอะ
เดี๋ยวจะเอาไปตีตีดีกว่า
กิน ไอ้ นี่ไง stone brick ใช่เลย
เลสโตน
งับได้ stone brick เดี๋ยวขอดู cobblestone ในเตาในกล่องก่อนเอามาให้หมด
แอบว่าจะวางบล็อกดินมาถึงบ้านข้าว
ใจเย็นๆนี่เดี๋ยวทำแน่พี่ต้องตัดสองคลิปรวมกันมาคลิปแรกประมาณยี่สิบนาทีอ่ะอีกคลิปหนึ่งไม่รู้กี่นาทีจะพูดยังไงล่ะ เก้าก็ถ้าก้าอยากได้ถนนนะก้าช่วยไป บ้านก้ามีหินปะพวกหินอ่ะ
มีเพียบเลยอะ
เออก้าไป
ทุกที่มีอะ
เธอก็ไปเอาหินมาพี่หน่อยดิพี่ได้หินอะจำนวนมากเลยเพราะพี่จะสร้างเนี่ย
หกสิบสี่บล็อก
อาจจะ เออพอได้อยู่ได้อยู่ถ้าพอถ้าพี่ดูก่อนว่าถ้ามันพอนะ
โอเคอาหารหมดไวเพราะปลา
ไม่เกี่ยว
ปลามันกินไม่อิ่ม
ต้องต้องเออถ้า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 อาหารอิ่มก็สเต็กไม่ก็ซุป ถ้ากินสเต็กกับซุปมันจะอิ่มมันจะอิ่มกว่า
เดี๋ยว
ว่าไงกัน
ต้องเอาไปครับ ต้องการที่ X สามอันเพื่อเอาไปครับเพื่อเอาไปตี
กดดิ
ฮะ
กดกดหมดดิ
โอ้ย ลืมได้ไงฟะ
อะไรอะ
โหลืมแยกไม้
เตาเผาสุด
สต็อป ไอ้ท่าตกปลาดีกว่าเอ้ยใครมันเก็บฟาร์มกูฟ้า ดูดิฟาร์มหายไปหมดเลยอะมีคนมายึดฟาร์มอะ
ไม่รู้พี่ไม่ได้ไปพี่พี่พอพี่พอพี่ไปบ้านกลางพี่ก็กลับเลย
เอ้ย เนี่ยมีคนมาลืมฟาร์มแล้วเว้ย
เขาเขาบอกว่าเจ้าของเจ้าของที่ปะวะ
ขโมยมาแล้วก็ไม่คืนให้ด้วยไม่ปลูกกลับด้วยเอาไปทั้งเกือบทั้งแผง โหเอาไปทั้งแผงเลยไหมวะ
เออ จะแบ่งทานซะหน่อย
คิดอย่างไว
ไปหมดเลย
เอาไปเกือบทั้งแผง ไปเลยกันเดี๋ยวจะไปเอาไอ้นี่
ทีนี้ก็รอเผา
มันใช้ดีนะทองอะแต่แค่ว่ามันจะพังง่าย เนาะ
อืม เก็บ
ไป
เอาไปยี่สิบเอ็ด เพราะเราใช้เตาให้เร็วที่สุดไง
เราต้องไปตีเหล็กกันก่อน ตี
ประมาณเก้าโอเคแล้วก็อีกเตาหนึ่ง ใช้เตาให้คุ้มค่าอันนี้ก็เอาไปหมดเลย ทีนี้เราก็รอ
อาหารเมื่อคืนเอาไปเล่นจากนั้นเลย
สี่เตา
เอาง่ายมันแย่งจากมือเอาไปไปเล่น
หลอกเขาไม่ได้กลัวหรอกแม่
สร้างไงคอนโด
ผมชื่อก้าว
ว่า
ผม
เอ้ยไปสร้าง สร้างยู ยูทูบสักพันรหัสแล้วก็มากดติดตามช่องตัวเองดีกว่ามั้ง
โอ้โหเก้าเก้าสร้างไหวเหรอหนึ่งพันรหัสอะ
ไม่ไหว
เออ
แค่สองรหัสจิตใจยังไม่ไหว
เออมันต้องใส่บัญชีไม่ต้องเดี๋ยวพี่พี่พี่เตา โอเคอะไรใช้อะไรอะใช้อะไรของพี่อะ มันเก่าเก่าอะ
อันนี้บ้านเจ้าของอะ
ไอ้
ที่
บ้านต้นไม้ปะ
คนมาล่อ
อ๋อ เอาใช้เถอะ เขาเล่นเขาเล่นซื้อพวกเขาแล้วมันต้องมายุ่งของเรา
อ้าวโดมทำไมตีไม่ได้วะ เฮ้ยตีไม่ได้อะ
ก็ตีก็แล้วก็ตีทำไมไม่ต้องตี
ทำไมจะตี
มันมันเนี่ยเนี่ยมันพังมันพังได้
ตีงง
ก็เก้าก็ถ้าทำงั้นแม้ว่าสองอันนั้นเก้าไม่ได้ใช้เลยนะ ที่ดูละ
เสร็จแล้ว
นี่เขาเมาของบ้านเขาหายไปไหนหมดวะ อาจารย์มาดูอีกทีเอ้าของฉันหายไปไหนหรอ ก้าวได้เอาหินจากบ้านก้าวมาแล้วใช่ปะ
บอ
เอาบอกให้เอาหินมา
ในเมืองเองก็มีตั้งเยอะแยะ
ไม่พี่ต้องไม่ต้องทำถนนไงพี่ไม่อยากลงไปเกลียด
มืดเละ
โอเคตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้ว
ไปดีกว่ามืดแล้ว
มาโถดูดีดูทำตัวดิ
กลับบ้านดีกว่า
โอ้โห โคตรเบื่อก้าวเลยวะจะฆ่ามีวิธีฆ่ายังไงวะ
แล้วเขาฆ่ากันทำได้
มีมีวิธีทำไงให้ก้าวมันหายจากเซิร์ฟเวอร์เนี่ยวะ
อืมแบนมาดิ
จะจะได้นะ
ไอ้หยอกเล่น
มันทำได้นะคลิก
เนาะ
มันคลิกคลิกหลุดเลย
ลืม
โอเค
เดี๋ยวเข้าไปแมวสองคนนั้นดีกว่า
ใช่ไหม
น่าสนุกดี ทางขึ้นอยู่ไหนฟ้า ไม่ได้ทำบันไดเลยอะ
พี่ไม่รู้มันว่าว่าทันว่าพวกนี้มันจะพอหรือเปล่า พี่ไม่รู้หรอกพี่ก็พอเผาเถอะ แต่จริงรู้พี่พี่ไปนอนดีกว่า <laughs> เออก้าว ถ้าสมมติมีคนดูถามว่าเมื่อ
ไอ้ซอมบี้เยอะเยอะไอ้ซอมบี้ซอมบี้ จริงมากหรูก็เข้ามาสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำทางไปหาก้าว
เก่งมากหรูเออ
ผมเจอเสียงการทะเลาะวิวาทข้างนอก <laughs> โอ้ยกู
ได้ข่าวว่าเก่งมากหรู ตายซะ
เออเออก้าวตอนนี้รองเท้าทองพี่จะพังแล้ววะชุดเกาะเลย พังเร็วเกิน อุตส่าห์ซ้อมใหม่มานะ เอาไงค้าใหม่อะ แม็กมีปะตอมตา มันมีอะไรกับตา
อืมขุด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 
เจอหมด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
อืมตอนนี้มีบล็อกหิน
กี่บอกอะ
ยี่สิบกว่าบล็อก
อืมจะจะมาเดี๋ยวพี่จะให้ไปสิ่งตอบแทน เก้าเก้าเก้า
มีที่
creeper
มีพี่เอ็กเหล็ก
creeper มาได้ไง
พี่เอ็กเหล็กอะ
อ้าว
ของทองไม่ดี
ขอโทษที่ต้องใจได้ ไม่ไม่โอ้ ไอ้ขี้เขียว ก็จะให้มันจบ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 ไป ไอ้เขียวไม่ ฟาร์มเฟิร์มพังเลยไอ้เขียว เราเกลียดนายเดือเดือเกลียดนาย โอ้ my god มันมันระเบิดฟาร์มพังเลย ต้องไปตัดไม้ใหม่ด้วยมันระเบิดฟาร์มเป็นรูเลย มันระเบิดฟาร์มเป็นรูเลย รองเท้าพังรองเท้ามันระเบิดจนรองเท้าสองพังเลย
ฟาร์มของพี่ดุมได้พังไปแล้วนะน้อง
ทำไมมันต้องระเบิดฟาร์มเราอะ
นั่นร้องหมันไส้
เนี่ย มันก็คือว่าก้าวมันมันเกิดเพราะว่าก้าวไม่แน่นอนไงมันมันเลยมันมืดอยู่อะ ไอ้กอด
ต้องการบล็อกเลยไหม
ล็อกเห็นอยู่อย่างเดียว พี่ต้องทำฟาร์มใหม่
แล้วกูจนให้พี่แอคพัง
ได้ตัดใจก่อนเลย
อืมหกสิบสี่บล็อก
โอ้ my god พี่ต้องมาตัดไม้ก่อนนะ พี่ เราเกลียดนาย creeper เราจะไม่รับนายไงเราเขียนเราต้องปักป้ายไว้เปล่าวะเก้า เราปักป้ายเขียนว่าไม่รับไม่ต้อนรับ creeper อะไรเงี้ย ต้องอย่างนั้น ร้องไห้ เงี้ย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  creeper มาจากไหน
ถ้าเป็นอย่างนี้กูก็ท้อแล้วล่ะ
ใครๆก็ท้อปะกับโดนโดน creeper ระเบิดบ้านอะไรเงี้ยเป็นรูอะ
ใครเป็นคนตั้ง creeper เข้ามาวะ
คนตั้งเกม
เราต้องฆ่าไอ้คนที่ตั้ง
เฮ้ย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  บ้านอื่นก็มีแต่เยอะแต่ทำไมไม่ระเบิด
ไม่อย่ามาบ้านข้าดิ บ้านข้าออกจะไม่สวยหรอก
<laughs> สวยจะตาย
น่าสวยอีก แต่กูฆ่าไอ้พวกทองพูดหรอกเฮ้ยมึงอยากให้มันมาใช่ไหม
ก้าวป่ะเสริมเนี้ย
อะไร
พี่มีดาบเพชรดาบอะไร
ไม่กลัว
อ่ะดิดาบเนี่ยดาบดาบดาบเมจแรงขึ้นนะ เอ็นชาร์จแล้ว อ่าแล้วด้วยชั้นในสอง พี่เอ็นพอพี่ไปตีบวกมันมา ลงไง โอ้อะได้อะไรอ่ะอ๋อได้มาเด็ดคืน
เอาไป สองชุด
โอเคอ้าวพี่เด้งออกเกมอีกแล้
เอาเฮ้ย
ว ไปกดออกเกมมันเป็นอะไรไม่รู้เกมมันบั๊กอะเอามาไหมมันก็ไปพิมพ์อีก
โอ้โห
เอาไว้แล้ว ตัวอัดยังอยู่ใช่ไหมโอเค ถ้าตัวอัดไม่อยู่พี่ว่าพี่ไม่ทำแหละ
แล้วอิงเสกกูถูกสับ
ท้อ มันชอบมันชอบกดมันชอบออกเกมไงมันเบง
สองชุดอะค่าตอบแทนเอามาด้วย
อะไรอะ
ต้องการเหล็กเยอะๆเลย
จะได้กี่ก้อนนะ
อยากได้ทั้งหมดที่มึงมี
ไม่ให้
ได้ก็ไม่ต้องเอา
ก็ให้ไปอยู่ยี่สิบบล็อกอะยี่สิบอันอะเล็กยี่สิบ
อ่ะ อืม
ดูก่อนดู
ของคราฟชุดก่อนทั้งหมดอะ ใช้เท่าไหร่อะ
มี มีอยู่ยี่สิบเจ็ดเอง
เอามาให้หมด
ไม่ให้ไม่ให้ เออ แบ่งได้แล้วพี่ให้ได้แค่สิบสาม มันมีอีกห้าอันที่พี่ไม่ได้พอ
เอามาสิบสามอันก็เอามา
มาเดินมายัง
ยัง
อ้าวมีสมมุติบล็อกแล้วนี่
ไปตกปลากันเปล่า
เล่นนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยหาอะไรทำไหม เราจะไม่เราไม่อยากเจอ creeper เลยอะลืมไปทางตันนี่ เออวะก้าแล้วเออแล้วพี่จะขึ้นไงวะก้าถ้าพี่ลงว่าพี่ลงมาตรงนี้ เป๊บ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  ปั๊บเดินผิดอีก มือชอบไปกด E อ่ะปั๊บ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  ปั๊บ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  นี่อะไรเนี่ย พังแล้ว
เอาไปบล็อก สองชุดเลย
เอาใส่เตาเผาได้เลย ขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวขอเติมน้ำด้วย
เอาไป
ใครทิ้งนะครับบนวันอ่ะ เดี๋ยว
อืม
เอาจริงพี่ว่ามันน่าจะเยอะเกินไปวะ <laughs> คือแบบว่ามาเผื่อก่อนวันหนึ่งนึง เอ้ย เกียร์ลงไปเก็บใหม่ แป๊บนึงเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงมาดิ
จะไปเอาน้องเซนนี่เข้ามายัง
แต่เราต้องสร้างกระจกเดี๋ยวมันหนี
ใช่
เอาไปเลยเนี่ยเอาไปดิ ติ๊ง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 จ่ายตังค์จ่ายตังค์จ่ายตังค์ติ๊ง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  สิบสามเอาไปดิ พอใจยัง
อืม ไม่
สักทีไหมเอาสักทีไหม มี
จะสร้างดาวจริงๆ
อ่าได้ มีก็มีผง creeper เท่านี้พอ
โทษทีดับทองสิบสาม damage
ลองตัดทองสิบสาม damage
เจ็ด damage
<laughs>
สอง damage เอง
พี่พี่
เองเกือบตาย
ไม่ตายยังไม่เจ็บเลย
เอาดาบทองทิ้งยังไง ได้ประโยชน์
อืมมันไม่แรงมันจะพอ
ตีแกะสองสามครั้งนั่งกว่าจะแตก สู้ไอ้นี่ไม่ได้เลยดาบไม้
ถ้าจะใช้ดาบทองใช้ดาบหินเยอะ ง่ายก็เยอะก็เอาอย่างงี้
ไปหาดาบเหล็กให้หน่อย
พี่มีดาบเหล็กอยู่
เอามา ไม่ได้ปะ โหที่บ้าน creeper เพียบเลยอะ
Let's go this is the ฉันมี ที เอ็น ที ก้าวบอกว่าอยากระเบิดก้าวอยากให้พี่ไประเบิดบ้านใช่ไหม พี่มี ที เอ็น ที ละ <laughs>
creeper สามตัว
แล้วพี่มี ที เอ็น ที อ่ะ เราจะใช้ในทางที่ไม่ดี <laughs>